ก็สิมาเก็บเมียนจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ หลังจากนุ้ยน้อยเพิ่นวาดรูปแล้วเพิ่นนั่นเอาสี นะคะ ทุกคนค่ะ เพิ่นเหลากบเหลาอย่างนี้นะพี่น้อง แสงส่องสะเดือนหันมาทางนี้ก่อน สะเดือนก็บ่ค่อยสบายนะพี่น้องเสียงอยากแหบๆนะคะ ทุกคนนะ ส่งสิเป็นหวัดพี่น้องสะเดือนเก็บ ที่เราซอใส่ขยะก่อนเนาะ เก็บเมียนให้เพิ่นก่อน นุ้ยน้อย กระดาษก็กระตกไปพี่ ทิ้งได้รถอันนี้ก็ทิ้งรถพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง มีสาวเดือนกับสี เก็บอันสีเพิ่นเรา เรียบร้อยแล้วสาวเดือนกับสิพาพี่พาน้อง เข้าไปครัวก่อนเนาะพี่น้องเนาะแป๊บนึงนะคะ งานบ้านสาวเดือนก็แบบนี้แหละพี่น้องนะ จุกจิกจุกจิกนะคะ ทุกคนค่ะแต่ละมือละเว้นเนาะ น้ำบ้านน้ำเรือนเอ้า สาวเดือนสิพาพี่พาน้องอันเอาเข้าไปว่านให้นกนำเนี่ย ว่านไปไว้ให้นกเพิ่นมากินนะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าข้าวเย็นสาวเดือนนะคะ อยู่ในติ๊บน้อยนะ ข้าวเย็น สาวเดือนสิว่านนะพี่น้องว่าน ว่านอยู่หลังรถนี่เด้อพี่น้อง สาวเดือนว่าบ่ว่านอยู่หลังรถเอาว่านหลังรถนี่ก็ได้ พี่น้องนะคะ นี่ เดี๋ยวเพิ่นก็มากิน เพราะว่านกหลายนะทุกคนค่ะนะ จะว่านตามนี้นะคะ ให้นกให้หนูเพิ่น วันนี้สาวเดือนสิมาว่านไว้หม่องนี้หน้าบ้านนี่ เพราะว่านกหนูนะคะ ทุกคนเพิ่นเข้ามาในหน้าบ้านสาวเดือนนะ นกหนูหรือว่าหอยหรือว่าแมวหรือว่าหยังเพิ่นสิเข้ามาในบริเวณใต้บ้านจากสาวเดือนนี้นะ เนี่ย เป็นหนูเป็นนกสินะพี่น้อง นะคะ หมาก็มีนะพี่น้อง น้องหมาเนาะหมาน้อยเพิ่นก็มาเล่นน้ำ